เฮียบอกด้วยว่า เราบอกถึงความว่าเราเป็นคนกรุงเทพแต่ทำไมเรามาตรงนี้นะ
บางคน สามารถซื้อมาก็ดีจัง
โอเค เนาะ
พี่อะไรบอกเพื่อน
เป็นกาแฟของพาราไดซ์ครับ
มะนาวสด
น้องน้องลองดูดูดิ
ชามะนาวเนาะ
ชอบ
ชามะนาวนะ ทำเองได้ไหมล่ะ
อืม รสชาติเป็นไงบ้างครับ
พอดีค่ะ เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวพอดีเลยค่ะ ชอบแบบนี้
อืมครับ ชามะนาว
เมนูมะนาวขายดี ช่วงนี้เมนูไหนที่ขายดี
ช่วงนี้เมนูชาไทยชามะนาวนะครับขายดีแล้วก็จะ
เท่าไหร่คะ
30 บาทครับผม ขอบคุณครับ
ดีนะ อร่อย
ครับรสชาติเป็นไงบ้างครับพี่ครับ
อร่อยค่ะ
มันเป็นยังไงครับพี่
มันออก อืม กลมกล่อมค่ะ
ครับ ต่างจากกาแฟทั่วไปยังไงครับ
ก็กาแฟทั่วไปก็จะมี รสหวานๆ อันนี้จะกลมกล่อม
ครับผมครับอืม ครับฤาษี
ลือชาครับเป็นลือชาแทนที่จะเป็นฤาษีก็เป็นลือชาลือชาก็เหมือนมีชื่อเสียง
ได้ถ่ายทอด ความรู้ที่มีให้สมหมายน้อยพรพิสัย ได้นำไป ทำเป็นร้านกาแฟขึ้นที่วัดศรีสมบูรณ์รัตนารามเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาที่มาหาพระอาจารย์จะได้ ดื่มกาแฟที่นี่ น้ำดื่มต่างๆก็ให้เกิดขึ้นที่นี่โดยที่พระอาจารย์ ทำเป็นที่ให้อาจารย์สมหมายน้อยพรพิสัยนี่เช่าพื้นที่ใน การทำ อาชีพเลี้ยงตัวขึ้นมาโดยที่อาจารย์สมหมายน้อยก็ได้มอบหมายให้เฮียสุภชัยเป็นผู้ที่ชงกาแฟแล้วก็สอนไว้ 2-3 คนเพื่อขยับขยายไปในวันข้างหน้าก็หวังว่ามันจะเป็นวิชาความรู้ที่ให้โอกาส ที่ให้เขาเลี้ยงชีวิตของตัวเอง ก็ดีกว่าการไปให้เงินใช่ไหมให้เงินเดี๋ยวมันก็จะหมดไปโดยเปล่าประโยชน์เพราะฉะนั้นพระอาจารย์ให้วิชาดีกว่าไม่ว่าจะเป็นขนมครกทะเลซีฟู้ดหรือว่าขนมครกโบราณ อะไรต่างๆที่พระอาจารย์เคยศึกษาเรียนรู้เอาไว้ตั้งแต่เด็กจนโต โดยการไปศึกษาและเรียนรู้จากต้นฉบับต้นตำรับจริงๆเพื่อนำมาเผยแผ่และก็ช่วยเหลือ สังคมช่วยเหลือญาติโยมที่มีความอยากจะมีวิชาชีพมีอาชีพในการสร้างตัวพอได้ทำมาหากินเลี้ยงตัวต่อไป
ครับผม